เดี๋ยวได้ตั้งอาบ้าเนี่ย
คุณ ยืนนี่
เดี๋ยวเราได้หาทางบ้านเนาะอาบ้าอยู่ทางนู้น
มัน
แม่ มันไม่คืนน้ำแล้วตอนนี้ แค่น้ำเข้าปากมันก็แค่อม
มี น้ำแรงนะ น้ำแรงตรงนี้น้ำแรง
เอาปล่อยปล่อยปล่อยอ๋อนี่มันไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่ให้จับจริงๆเลย
มีระวัง ระวังน้ำเข้าจมูก ระวังน้ำหมุนนะ ระวังน้ำหมุนลงข้างหน้า
โอ้โห ดูด้วยดูด้วย เดี๋ยวเราได้หาทางนี้แล้วป้าถ่ายรูปอยู่แล้ว แสงเข้าแสงเข้าช่วยด้วย ช่วยด้วย เหมือนเพื่อนจมน้ำเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วยกลับบ้านดีกว่าไป ไปค่ะแม่กลับบ้านเดี๋ยวเราดิ
เล่นน้ำ
กลับบ้านกลับบ้านไป
ไม่เอา
เก่งจริงๆเลยลูกใครนี่เก่งจริงๆเลย2 ปี 4 เดือนค่ะ2 ปี 4 เดือน
จริงเดลิสนี่ ช่วยด้วยช่วย ใครจะช่วยอ่ะคนช่วยร้อง
ช่วยด้วย สบายใจนี่ถ้ามาปล่อยแบบนี้ได้
พอแล้ว